โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้เพื่อนนะครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะ fortune rabbit นะครับผมคุณผู้ชมมาเราไปลุยกันนะจ๊ะเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอานะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go มาวันนี้มีโปรนะครับผมฝาห้าสิบเก้าบาทนะครับผมรับไปเลยครับผมนะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมมา จัดไปไปมาเบคแฮมบัตนะไลน์น้องซิมอนไปไปมาเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมโอ้โหดอกแรกมาแล้วจ้า เบรกห้ามบัตรนะครับผมนะ โอ้โห นะแค่ไหลนอกซิมอนเองนะครับผมคุณผู้ชมมา จัดไปครับผมมาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชม มา เออโหรับไปเลยครับผมนะแปดโมงนะครับผมคุณผู้ชมมายังไงจ้า จัดไปไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชม มาแล้วจ้าเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมมา Rabbit Fortune นะครับผมนะเออเวลาในเว็บตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำเดิมครับผมรับพุทธนาคำรับทุกเลยโดยนะจ้าพี่เอออีกอย่างหนึ่งพี่หนึ่งบาทสองบาทฝาดง่ายถอนง่ายนะครับผมนะเออ คนที่ได้แล้วก็รีบถอนเงินเด้อนะเออหมดตัวนี้ไม่มีใครช่วยเด้อบอกไว้ก่อนนะพี่นะมาจัดไปครับผมนะมา สุดท้ายเป็นยังไงครับโอ้โหหนึ่งร้อยบาทมาได้อยู่ครับผมนะ จัดไปพี่มาไปต่อพี่เรียกสี่โมงนะครับผมนี่มาอีกแล้วมา โอ้โหพี่กระต่ายครับผมนะเอาเรื่องนะครับผมนะคุณผู้ชมมา โอเคคุณผู้ชมครับผมนะวันนี้มีโปรนะครับผมนะฝาห้าสิบเก้าบาทนะครับผมรับไปเลยครับผมนะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะเออใครอยากได้แค่ที่ฟรีก็ไปที่แอดมินได้นะครับผมนะแอดมินบริการดีมากครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมมาดีครับโอ้โหพันห้านะครับผมนะผมไม่เคยได้นะครับผมนะผมไม่โม้นะครับผมนะจริงครับผมนะเออตั้งแต่ผมเล่นมานะครับผมนะแค่เบรกข้ามไปนะครับผมนะได้ขนาดนี้นี่คุ้มแล้วนะครับผมนะมาดีครับได้กำไรพันแจกแล้วเนี่ยมาเออหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเงินรางวัลก็ตกเนี่ย มาจัดไปครับผมมาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับมายังไงจ๊ะมาดีเออยังไง วัยรุ่นใจร้อนนะครับผมนะแบบนี้แหละมามนกันเองนะครับผมนะ โอ้โหมาเบรกสิบบาทเอาเพิ่งเบรกหน่อยจ้าเอาอีกสิบหมุนมา ถ้าเซ็นในพงพอแล้วนะพี่นะเออได้กำไรพันเก้าแล้วนะครับผมคุณผู้ชมมา จัดไปเออสิบบาทมา ยังไงจ้าสิบบาทมา เอาเลื่อน ยังไงจ้าคุณผู้ชมดูกันเอาไว้นะครับผมเออสามร้อยบาทมา จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go นี่มาแล้วจ้าคุณดูสามร้อยบาทโอ้โห เจ็ดบอยมากนะครับผมนะพี่กระต่ายนะครับผมนะ มาดีครับ ถ้าเซ็นในผมพอแล้วนะจ้าคุณดูนะเออ นี่สิบบาท มา จัดไปนะครับผมนะหมุนกันเอาไว้นะครับผมใส่โทโบแม่งเลย ใส่โทโบนะครับผมนะ เอาห้าสิบบาทเลยนะ หมุนกันเอาไว้นะครับผม ห้าสิบเท่าทุนมา เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยแค่เบรกห้าสิบบาทนะครับผมนะคุณผู้ชมมา จัดไปพี่มาโอ้โห พันห้านะครับผมคุณผู้ชมโอ้โหเอาเลื่อนมายังไงจ้าคุณผู้ชมมา เราไปลุยกันต่อนะจ้าคุณผู้ชมโอ้โหได้กำไรมา สามพันเก้าร้อย แล้วเนี่ย โอ้โหเอาเลื่อนว่ะเอาเลื่อนพันห้ามาพี่กระต่ายครับผมนะแจกจริงนะครับผมแตกหนาด้วยนะพี่นะมา จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมเอาอีกนะครับผมนะไม้สุดท้ายนะครับผมนะ หมุนสุดท้ายนะครับผมหมุนกันเอาไว้มา มาวันนี้มีโปรนะครับผมนะเออฝากห้าสิบเก้าบาทนะครับผมรับไปเลยครับผมนะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมนะเออใครอยากได้แคชที่ฟรีก็ไปเอาที่แอดมินได้นะครับแอดมินบริการดีมากครับผมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมมา จัดไปพี่มา นี่มาดีครับ ยังไงจ้าคุณผู้ชมมา นี่เอาเลื่อนมาแล้วจ้าแปดร้อยยี่สิบห้าบาทสุดยอดนะครับผมคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะเออทีนี้ผมลาก่อนนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะเออได้กำไรมา หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย